ผมชื่อพลนะครับ อยู่ที่ปากน้ำนะครับ อยู่ก็อยู่ประมาณ สิบ ปีแล้วครับ คือผมเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็น รถยนต์ของอนาคต แล้วก็หนึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสองก็คือ มันให้อัตราเร่ง และก็มีการประหยัดค่าใช้จ่ายในการ ใช้รถในชีวิตประจำวันนะครับ ก็นิสสัน BKK ผม ประเมินแล้วว่าเป็นศูนย์บริการหรือเป็น dealer ที่ใหญ่ แล้วก็ น่าจะมีมาตรฐานที่ดีนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านครับ ก็ก็พูดตรงครับเพราะว่าเราก็เพิ่งรับรถวันนี้นะครับ เรายังไม่ได้เคยลองใช้ แล้วก็ยังไม่เคยมีการทดลองขับที่ที่ที่ยาวนานนะครับ แต่ว่าผมก็มั่นใจในเทคโนโลยีของนิสสันนะครับ ซึ่งขายมา Nissan Leaf ครับ ซึ่งขายรถยนต์ไฟฟ้ามาน่าจะหลายปีแล้วนะครับ ก็เลยมั่นใจในในเรื่องของการที่ทำรถไฟฟ้ามาตั้งแต่แรกไม่ใช่ว่าเอารถน้ำมันมาดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น gen ที่สองแล้วนะครับที่ที่ขายเป็น ทั่วโลกครับ แต่ว่าขายในประเทศไทยอาจจะเป็น gen แรกครับ ก็เลย ใครที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ก็ให้มาลอง Nissan Leaf ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ